สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เลิกแล้วนะคะ เริ่มทำการแสดงแล้ว
เร็วแล้วอย่าโพด
ที่เต้นหัวหน้านะครับเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาอาธนากรเป็นหยังจังว่าขึ้นเต้ยขึ้นหยัง
ติดตาม เอาไปซักก่อน
สวัสดีครับพี่นิว
ฮะสวัสดีครับ
ได้ได้บ๊ายบาย ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
มันต้องมาเลยนะ
มันอย่างแจ๊กกี้
ว่ามันผู้ใดอุ่นอัว
อะไร
ห้องดังไร
โทษฉันนน
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีมงานแอดมินสวัสดีค่ะ
ฉันขายสองเธอก็หนีฉัน
เหนื่อยไหมนี่
จะให้ตังค์เธอ ปวดขามากค่ะ
เรามุยโอ้เรามุยบอก ลุปุ๊ ลูลูโลปุ เราเมา
ห้องมึงอ่ะน้อง
ถ่ายรูปแล้วกลับบ้านได้แล้วนะพี่ปา
ว่าจะไปสมุทรปราการนะ
ชุดวัดหล่อไหม
หล่อมากเลยค่ะ
พี่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออ
ชุดหล่อ ใครตัดให้น้องใครตัด
แอนอรดีจ้ะ
ใครตัดให้ ใครตัดให้จ้า
แอนอรดีจ้าเด้นี่ชุดนี้
แม่นบอกโอ้ยสะอ่อนได้จ้า
เอื่อยข่อยแล้ว
ที่สุดแล้วน้องข่อยหันที่สุดแล้วจ้า
คือเปย์เนี่ย
เป๊ะบอ
เออ เปย์สายเปย์บ่สายเปย์สายใจบ่หรือหยัง
อุ้ยทีมทีมอะไรอ่ะทีมบอยรัก
ผมไม่ดอกลันทมเนาะ
ทีมบอลรักซอค่ะ
ซอคือใครอ่ะ
เอา
ซอคือข่อย
นี่ปาก
ซอคือน้องข่อยนี่แหละ
ไม่ซอคือใครอ่ะ น้องน้องฉันเหรอ
อร่อย
น้องน้องสาวฉันเหรอ
เออ
อร่อยว่าลงเจ้านะ
บอนั่นไงล่าสุด
พี่นิวนั่นอยู่เมื่อกี้เนี่ยฮะ
อ๋อไม่ใช่แอนนิว
ไม่ใช่ ไอ้นัทมั่งนั่นเราจะเจอกันอีกวันไหนเนี่ย
พรุ่งนี้เจอกัน
ใช่ไหม
สาม
ไม่ไกลใช่ไหมอันนี้จะไปสามสิบสามเดือนเหรอ
แมน
วันมือนั้นบ่ไปแต่วันที่เก่าบ่ไป
สามยี่สิบเก้าสามสิบไม่ใช่เหรอ อ๋อยี่สิบเก้า
สามสามสิบสามเอ็ดเจอกันนะคะ
ค่ะสู้ๆนะคะ
สายตา
ยืมเงินไปลงขายหน่อยจ้ะ
กี่กล่องนะสามร้อยกล่อง
เหลืออยู่สามร้อยกล่อง
ไปไหมเมื่อกี้เนี่ย
แจ็คกี้ขายกับอัน
แจ็คกี้ขายไปร้อยกล่อง
ห้าร้อยไปแล้วแล้วอ่ะ
ร้อยกล่องเอง
ห้าร้อย บาท
ร้อยกว่ากล่องเอง
แพ็คหมดหรือยัง
ปัง
โอ้ยร้อยกล่องตั้งแต่สองวันแรก
แพ็คหมดหรือยัง
แพ็คไม่เขามีทีมแพ็ค
เขามีทีมแพ็คทีมส่งนั่นนู่นนี่
เขามีทีมแพ็คให้
ไม่ได้แพ็คเพราะว่าส่งวันที่แปดครั้งเดียวไง เพราะว่า
เสือมุ่งไว้ซื้อเสือคู่น้ำกันบ่ได้ใส่เป็นคู่กันจักเที่ย
ส่วนมากจะเป็นโกโก้ โอ
เออ
บ่แม่นมัน
้
ซื้อจากสูตรจ้า
ตาแม่ ตาแม่ซื้อเสือคู่ให้สามซื้อซื้อไปแล้วไปเมียนไปคนละหม่องนี่
เอา
เสื้อเหลืองจะได้หรือยัง
เรื่องนี้บ่ยัง
โอ้ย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 
สิยังยังได้สามรอบแล้วส่งให้เนี่ย
ของหนูอยู่หลังรถบัส ยัง
เอาดิ
ส่งให้แล้ว
โอ้ยงามหลายเกิดหลายเมาไหมนี่
นางไรนวาจากกทมน้องต้นอาอรดีสารลำซิ่งสวัสดีค่ะ
เออ เออเมาเปื่อยมากเลยกินเหล้าแรงมากเลย กินเหล้ามากแรงมากเลยเธอเลย
เจ้าจะช่วยเขาเก็บเวทีเหรอ
นางรัตนวาจากกทมน้องต้นอรดี
แจ็คกี้ก่อน
ไปเบิ่งเขาเอารถเก็บของให้ลูกไปเด้อ
สารลำซิ่งสวัสดีค่ะ
ไปเขาจะไปไปบล็อกเขาสำหรับเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรถหนูพี่บีไปเอาของก่อนแล้วก็เดี๋ยวหนู
ไปสิ ไปเอาของก่อน